ครับคลิปนี้ จะพาไป รับผู้โดยสารรับงาน รายได้เสริมนะครับ มาขับ Grab ขับ Bolt ทำเป็นรายได้เสริม ทุกท่าน ทุกคน ช่วงนี้ก็อยากจะหา งานที่มันเป็นรายได้เสริมต่อ รายได้เราต่อวันนะครับ สามารถทำเป็น งานประจำงานเสริมได้นะครับ อยากจะเสริมรายได้วันละ สามสี่ร้อย ก็ออกมาขับรถ นะครับ วันนี้ผม มาขับ Grab แล้วก็ Bolt อยู่สอง แพลตฟอร์มนะครับเดี๋ยวดู ว่า จะมีลูกค้า ไปรับตรงไหน ตอนนี้กำลังรอลูกค้าอยู่นะครับ งานยังไม่เข้า นะครับ ได้งานแล้วครับ ลูกค้าอยู่ใกล้ๆนี้เอง นะครับ เรียกผ่าน แอป Grab นะครับ เดี๋ยวไปรับลูกค้าด้วยกัน ไปกันเลย ไปครับ รับลูกค้า เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่ ออกมา รับส่งผู้โดยสาร ใกล้จะถึงลูกค้าแล้วครับ ข้างหน้านี่แหละ สวัสดีครับ ส่งลูกค้าสำเร็จแล้วครับ เราก็รอลูกค้า ท่านต่อไป นี่ครับตอนนี้ก็ เราก็มาทำ เป็นอาชีพเสริมนะครับปกติผมก็ทำงานก็มีงานอยู่นะครับนี้ก็มาขับเป็นอาชีพเสริม นะครับ ตอนนี้ก็มาวิ่งงานรับงานผ่าน แอป นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจ อยากจะหา เป็น รายได้เสริม หรือรายได้ประจำครับก็เข้ามาศึกษา ดูนะครับว่า เราจะมาวิ่งได้แบบไหนนะครับจะใช้รถ จะใช้รถปีไหน ครับก็ เราจะใช้รถปีไหนรถยังไงนะครับก็ค่อยมาศึกษานะครับหา ประสบการณ์แล้วก็ลองมาวิ่งขับดูนะครับตอนนี้ก็มีงานเรียกเข้ามาแล้วนะครับก็จะไปที่ที่เดิมครับที่ส่งไปเมื่อกี้นี้ครับโรงพยาบาล กรุงเทพ นะครับอยู่ที่ พัทยานะครับก็มีลูกค้าเรียกนะครับก็ได้ลูกค้าตรงนี้ติดไปครับไปแถวห้วยใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ ถึงผู้โดยสารแล้วครับ
What's the most money I can get from a credit card bank A T M?
นะครับส่งลูกค้า ท่านที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรับจากโรงพยาบาล แบงคอกพัทยามาส่งที่ แถว บ้านห้วยใหญ่ ระยะทางก็สิบกว่ากิโลนะครับส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ทำเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆนะครับที่อยากจะ มาลองนะครับหารายได้เสริมนะครับจากการ มาขับ รถรับผู้โดยสารผ่านแอป นะครับก็มีหลายๆแอปนะครับไม่ว่าจะเป็นแอป Bolt แอป Grab นะครับก็มีให้เราลองมาศึกษาดู นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ใช้เวลาว่างก็มาขับ นะครับเพื่อ สร้าง รายได้เข้ากับ กระเป๋า ของเรานะครับก็ นะครับถ้า เราจะมาทำเป็นรายได้เสริมในวันละ สามถึงสี่ร้อย นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้นี้เที่ยวเที่ยวเมื่อกี้นี้นะครับก็ร้อยกว่าบาทนะครับเราวิ่งสักสามเที่ยวสี่เที่ยวต่อวันหนึ่งเราก็พอแล้วนะครับกับการที่เราจะมีรายได้เพิ่มเติมวันละ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับก็ลองเพื่อนๆนะครับที่ กำลังมองหา อาชีพหรืออยากจะหารายได้เสริมนะครับก็ลองมาพิจารณานะครับการขับรถ การรับขับรถรับผู้โดยสารผ่านแอปก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ